ยำแซลมอนกุ้งสดน้ำปลาร้าแม่อีพิมแพ็กเกจใหม่เยอะๆจ้า เรามาทำในส่วนของน้ำยำกันค่ะพริกปั่น น้ำมะนาวสด น้ำตาลทราย ผงมหัศจรรย์ และของดีทีเด็ดของไอในวันนี้บอกได้เลยว่าเป็นน้ำปลาร้าแม่อีพิมแพ็กเกจใหม่นะคะเขย่าเขย่าแล้วก็เทลงไปเลยค่ะ ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะสำหรับใครชอบนัวมากนัวน้อย แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะในส่วนของน้ำยำ แล้วเราก็จะมาตักราดกุ้งสดแล้วก็แซลมอนค่ะสำหรับใครอยากกินยำอะไรก็สามารถปรับได้ตามใจชอบเลยนะคะ ส่วนไอซ์พระเอกกับนางเอกของไอซ์ก็คือแซลมอนกับกุ้งสดเนี่ยแหละค่ะ กินตอนไหนอร่อยตอนนั้น แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เราไปกินกันได้เลยจ้า หืม สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซี่กินยั่วค่ะสำหรับคลิปนี้ไอจะพาทุกคนมากินแบบเมนูแซ่บๆยั่วๆอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะนี่เลยค่ะยำกุ้งสดแซลมอนพริกจุกๆเช่นเคยค่ะทุกคนค่ะแต่สำหรับน้ำยำของไอในวันนี้บอกได้เลยว่าพิเศษค่ะเพราะว่าไอใช้น้ำปลาร้าของแม่อีพิมทำน้ำยำค่ะนี่เลยค่ะอันนี้ก็คือเป็นแพ็กเกจใหม่นะคะก่อนหน้านี้ไอเคยรีวิวแพ็กเกจเก่าไปแล้วค่ะทุกคนค่ะบอกได้เลยว่าสูตรเก่าคือแซ่บนัวมากค่ะสำหรับสูตรใหม่ไอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารสชาติจะแซ่บนัวกว่าเดิมไหมหรือว่าเป็นรสชาติเดิมเปลี่ยนแค่แพ็กเกจคือของใหม่มาไอซี่ต้องจับมารีวิวให้ทุกคนดูค่ะโอเคค่ะในส่วนของรสชาติจะแซ่บนัวมากแค่ไหนเดี๋ยวเรามากินกันได้เลยจ้ายำกุ้งสดแซลมอนน้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์ยั่วๆจ้า ราดลงไปเลยค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวไอจะมาชิมให้ทุกคนดูนะคะว่ารสชาติจะนัวมากแค่ไหนค่ะ หืม ทุกคน คือนัวจริง อร่อย น้ำยำคือดีอ่ะ นัวมากทุกคนค่ะ น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์นะคะแพ็กเกจใหม่ค่ะ แซ่บนัวบอกต่อเลยค่ะ กุ้งสดแบบยั่ว นี่ คือน้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์ ไอ้จะบอกว่า กลิ่นของเขามันไม่แรงนะคะทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเอามาทำส้มตำ เอามายำไอ้ว่ารสชาติออกมาดีมาก อยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆ อันนี้ก็คือไม่ได้อวยนะคะ ไม่ใช่ว่ามารีวิวบอกว่าไม่อร่อยแล้ว เจ๊พิมพ์เขาจะมาด่าไอซ์อันนี้คือไม่ใช่ค่ะอันนี้คือไอซ์รีวิวตามความจริงเลย ถ้าไม่อร่อยไอซ์ก็จะบอกว่าไม่อร่อยค่ะ ถ้ากินแต่เขาเฉยๆมันก็อาจจะเค็มนั่นแหละปลาร้าเนาะขึ้นชื่อว่าปลาร้าไม่ใช่น้ำเชื่อม ทุกคน มันก็มีรสเค็มแต่บอกได้เลยว่าปลาร้าของเขามันไม่เหม็น มันไม่เหม็นพอเอามายำยิ่งไม่มีกลิ่นปลาร้าเลยทุกคน คือสำหรับใครที่ไม่ชอบทานปลาร้าแบบนี้ สามารถเปิดใจลองทานได้เลยนะคะ อร่อยหอมนัว ขนาดสูตรน้ำยำก็คือ ไม่ได้เคี่ยวน้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลทรายธรรมดาก็อร่อยแล้วทุกคน อ่ะไม่เชื่อให้ทุกคนลองทำดูค่ะ อืม ทุกคน นอกจากปลาร้าของเขาจะแพ็กเกจใหม่แล้ว ไอ้มีตัวนี้ด้วยค่ะ เป็นพริกทอดนะคะ พริกทอดกรอบแม่อีพิมค่ะรสกากหมูต้มยำแล้วก็พริกทอดกรอบแม่อีพิมรส original ค่ะทุกคนค่ะคือแพ็กเกจใหม่นะคะ เดี๋ยวมาชิมให้ทุกคนดูก่อน ว่ารสชาติจะใหม่ตามไหม ของใหม่มาเราก็ต้อง เอากระแสนิดนึงเกาะนิดนึงขออนุญาตเกาะหน่อยนะคะแม่พิมพ์ขอพึ่งใบบุญบารมีของแม่ด้วยนะคะ พริกกรอบ original หืม พริกของนางคือจะเม็ดใหญ่มากทุกคน ไม่เผ็ดนะคะ อันนี้เด็กสามารถทานได้ มีความกลิ่นหอมของงา อร่อย ถุงใหญ่ มีหลายไซส์หลายขนาดให้เลือกค่ะ แต่วันนี้บอกได้เลยว่า ประทับใจน้ำยำ กินแบบจุกๆไปเลย คำโตๆยั่วๆ กุ้งสดก็ดี แซลมอนก็ดี น้ำยำก็ดี น้ำปลาร้าแม่อีพิมนะคะ อันนี้คือเขาไม่ได้จ้างนะทุกคน แต่ไอซี่ขอเกาะกระแสเฉยๆ อย่าเม้นกัดกันเด้อล่ะ ขอเกาะหน่อย <laughs> อืมอันไหนอร่อยก็อยากเอามาทำคลิปให้ทุกคนดูนั่นแหละ จุดประสงค์ของไอซ์น่ะ คำใหญ่มากทุกคนค่ะ อืม คือสำหรับไอซ์ ไอซ์กินปลาร้ามาร้อยแปดพันยี่ห้อแล้วทุกคน ไอซ์ว่าของปลาร้าแม่อีพิมเนี่ย ติดอันดับต้นๆของประเทศเลยนะ ในส่วนของรสชาติ จริงๆ คือกินปลาร้ามาเยอะมาก ของเขาก็คืออร่อยติดอันดับต้นๆเลย อาจจะไม่ได้เป็นที่หนึ่ง อันนี้พูดตรงๆค่ะ แต่ก็อร่อย พูดถึงของกินนะทุกคน มันแล้วแต่ปากคน บางคนอาจไม่ชอบ บางคนอาจชอบ แต่เราฟังเสียงส่วนรวมเนาะ ว่ามันอร่อยไหม อันนี้ก็คืออร่อย พริกทอดกรอบรสกากหมูต้มยำทุกคน ชิมให้ทุกคนดูก่อน นี่ มีความกากหมู มีใบใบสมุนไพรน่าจะเป็นใบมะกรูด รสชาติ ก็คือเป็นรสต้มยำเลยทุกคน เปรี้ยวๆ หอมเครื่องสมุนไพร แล้วก็จะมีในส่วนของกากหมูด้วย อร่อย กินเล่นก็อร่อย ลองไปซื้อมากินกันดูนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าไอโกหก ไอซี่มันมาอวยหรือเปล่าว่าอะไรโน่นนั่นนี่ อยากให้ทุกคนได้ลองกินค่ะ น้ำเก๊กฮวยอร่อยค่ะ ค่ะทุกคนค่ะ บอกได้เลยว่าอร่อยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ ที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอนะคะ สำหรับคลิปนี้บอกไว้เลยว่า น้ำปลาร้าแม่อีพิมอร่อยบอกต่อเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย